ติดสารในที่เช่ารถที่ใช่ทั้งหมดเลยนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมช่วยงานกับเชียงรายขายที่ดินนะครับ ตรงไว้นะ วันนี้เราอยู่บ้านป่าไผ่ฮะตำบลป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ เพื่อไปดูบ้านพร้อมที่ดินนะขนาด3 งานเศษนะครับ ก็การแปลงนี้ห่างจากถนน วัดร่องขุนไม่ไกลนะฮะประมาณ1 กิโลเศษนะฮะ อยู่ในชุมชนบ้านป่าไผ่เลยนะครับ เป็นบ้านเก่าๆหนึ่งหลังเป็นบ้านไม้นะฮะ
อีก 300 เมตรเลี้ยวขวา
ก็บ้านป่าไผ่ตำบลป่าอ้อดอนชัยนะครับ กับวัดร่องขุนประมาณเมื่อกี้1 กิโลได้ไปได้หลายเส้นทางนะฮะ 2.8 กิโลเมตรเดี๋ยวเลี้ยวขวา ป่าอ้อไอ้วัดร่องขุน 2.8 กิโลเมตรสนามบินประมาณก็ 22 กิโลเมตรนะฮะ
เลี้ยวขวา
ศูนย์ราชการ 19 กิโลเมตรนะขนส่งผู้โดยสาร2แห่งที่2ประมาณ8 กิโลฮะโรงพยาบาล เชียงรายประชานุเคราะห์ก็ประมาณ13 กิโลครับ โรงพยาบาลศรีบุรินทร์ก็13 กิโลเช่นกันนะฮะอุบุก12 กิโลเมตรนะฮะ
อีก600 เมตรเลี้ยวซ้าย
ราคา 2.6 ล้านนะครับต่อรองก็ได้นะครับเจ้าของโดยตรงนะฮะ เราแยกเข้าไปเมื่อจากถนนเมื่อกี้ไปอีก550 เมตรนะครับ หรือประมาณ1 กิโลนะฮะ เจ้าของอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ก็อีก3 นาที800 เมตรครับ แถวนี้ก็มีชุมชนนะฮะ ตรงไปเรื่อยๆ หมู่ 4ครับบ้านป่าไผ่หมู่ 4นะฮะตำบลป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ วัดป่าไผ่ก็จะผ่านวัดป่าไผ่นะครับ ก็แถวนี้ก็มีร้านค้ามีชุมชนมีอาหารตามสั่งมีครบครัน
เลี้ยวซ้าย
ตรงไป ตรงไปฮะ
อีก300 เมตรเลี้ยวซ้าย
300 เมตรเลี้ยวซ้ายนะครับ อีก1 นาทีนะครับอีก310 เมตรก็ถึงที่ดินนะ ตรงไปอีกครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
พูดภาษา เลี้ยวซ้ายตรงหน้านี้นะครับ
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
นี่ฮะ อยู่ทางขวานี่นะครับ โอเคขอบคุณครับ
ที่นี่เหรอ
ไปนี่ อ่ะถึงแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะรูปแบบจะทรงเหมือนทรงกรวยนะฮะ สี่เหลี่ยมด้านหน้าจะแคบด้านหลังจะกว้างนะครับ นี่ฮะ เมื่อกี้เราเรียกมาซอยนี้นะฮะ ทั้งหมดเกือบ1 ไร่นะครับผม นี่ศาลาหมู่บ้านนะครับ เกาะเลี้ยวเข้ามา เนี่ย แปลงอยู่ตรงมุมนี้เลยฮะ นี่บ้านหลังนี้ครับที่ว่าจะขายนะฮะ อยู่ที่2,600,000 กว่าบาทนะครับ เกือบประมาณ1 ไร่นะฮะ มีบ้านไม้เก่าๆมีคนเช่าอยู่ตอนนี้ฮะ ข้างบนบ้านคงเข้าไปดูไม่ได้เนาะถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกันนะฮะ อยู่ใกล้ๆกับวัดร่องขุ่นนะฮะใกล้ๆกับสิงห์ปาร์คใกล้ๆกับถนนพหลโยธินนะฮะ ถนนกว้างอยู่นะฮะรถสวนก็ได้สบายนะครับ2,600,000 บาทนะไปต่อรองกับเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ พื้นที่ด้านล่างก็จะเป็น บ้านไม้บ้านโถงเรือนโถงนะฮะ นี่ครับ ด้านหลังที่ลงรถเมื่อกี้ก็ใช่นะครับเขาเช่าจอดรถนะฮะ ไม้ก็เป็นไม้เก่าๆนิดนึงนะฮะน่าจะผุ พออยู่ได้ครับผม ที่3 งานนะฮะ มีน้ำประปาไฟฟ้าครบครันครับ อันนี้ส่วนตัวหลังบ้านนะฮะ มีก๊อกน้ำมีอะไรให้หมดแล้วครับ ส่วนข้างหลังบ้านก็เป็นโรงจอดรถนะฮะ รวมสถานที่จอดรถเลยนะฮะ ด้านข้างก็เป็นที่ของชาวบ้านชุมชนทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นโรง ทำครัวทั่วไปนะฮะ นี่เป็นห้องเก็บของเก่าไม่มีคนอยู่นะฮะ ขอตัดยงตัดง่ายอย่างนี้เนาะ เจ้าก็เจ้าแท้ๆ ลงรถนั่นก็ใช่นะครับ
ตัดหมดเลย
กี่วัดน้องไหวยังมันจะคัดหนึ่งเหรอกี่ ว่า
นี่เขาจะพ่นสี
เดี๋ยวพอลงรถไป นะเดี๋ยวไปดูส่วนพื้นที่ที่ญาติเดียวกันนะฮะเช่าจอดรถนะฮะ
ด้านหลังก็แม่น
แม่นวด2 ล้าน เหลือตีอ๋อตีว่าเนาะ
นี่เล็กใหม่เนาะ
ในส่วนนี้เป็นของชาวบ้านเนาะของส่วนของเนาะ
ของหมู่บ้าน
ของหมู่บ้านศาลาการเปรียญหมู่บ้าน นี่ฮะติดถนนด้านนี้เลย ถนนกว้างอยู่เนาะ
ว่างอ่ะ มีส่วนได้อยู่
เนี่ยบ้านตรงนี้ฮะ ในส่วนที่เป็นถนนนี้ใช่ ด้านหลังก็ใช่นะไปลงจอดรถนะฮะ
ลงจอดรถนี่เขาถ่าย
ด้านนี้มันสดไหนมั้งนี่
แข่งเบื้องเลย
โอ้ถนนหน้ากว้างอยู่เนาะ
ฟัง
นะฮะอันนี้ญาติพี่น้องกันนะเช่า ทำจอดรถอยู่ฮะเช่าทำสีรถ อยู่บ้านป่าไผ่หมู่ นี่ฮะ พื้นที่ด้านหลังนะฮะเช่าลงจอดรถอยู่นะฮะ อ๋อด้านหลังติดซอยนี่
ร้านข้าวซอยอย่างนั้น โอ้ผู้ชายเลย
โอ้หน้ากว้างมากเนาะ
ที่ถนนนู้นหรอก
ถนน2-3ด้านเนาะ ป่าไผ่ซอย14ติดซอยในที่เช่ารถที่ใช่ทั้งหมดเลยนะฮะ ติดถนนอยู่2ด้าน แปลงนี้ห้างร้านใกล้ๆ ร้าน นี้ที่เช่ารถก็ใช่นะครับเป็นติดกันครับ สำหรับจอดเช่ารถ ถนนกว้างมากครับรถสวนก็ได้สบายเลย 2,600,000 บาทนะครับ บ้านนี้ไม่เท่าไหร่นะต้องรื้อเนาะ บ้าน สัก บ้านสภาพไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
พอเป็นสองชั้นเลย
เนาะ
ข้างบนเป็นไม้นะเอาหรือทำหลังคาใหม่
รอบก็ รั้วนี่ก็ทำใหม่นี่ <laughs> รั้วนี่ก็จะพังแล้วนี่
เขาถมดินเอาดินมาดันนี่
ฮะ
เอาดินมาดันเป็น
เออนี่ไปเลยเนาะ
ผมดิน มันกล่องเลยมันยันกับแข็งเลยล้ม
ปวดหัวเตะ อยู่ในใจกลางชุมชนเลยนะครับใกล้วัดลำพูนใกล้สิงห์ปาร์คนะฮะ
แล้วรถ โอเค ผมกวาง
ลมลงรถหมดอะ
<laughs>
กว้างเนาะโอเคเนาะ
นี่
ลื้อไม่มดถมไม่เนาะ น่าจะแคบนิดนึงนะ 1 2 3 4 5 6 6 1 6 12 10 เมตรดีกว่า ซ้ายก็หอมสำหรับถนนใหญ่เนาะ อันนี้ก็ชุมชนเหมือนกันนะฮะไม่เปล่าเปลี่ยวนะครับ ก็สนใจไปนี่ทักมานะครับ 0873438755 นะฮะ 0882590477 นะครับ เชียงรายขายที่ดินฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ